มีปัญหาสิวอุดตัน สิวเสี้ยน รูขุมขนกว้าง แล้วก็มีสิวอักเสบบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าเป็นคนผิวมัน มีสิวเรื่อยๆ ไม่เคยรักษาจริงจังเลย จะมีหลอกขายคอร์สจะเลี้ยงไข้เราไหมเราเข้ามามันไม่เป็นแบบนั้นเลย ทุกคนน่ารักมาก แล้วก็ให้บริการด้วยความจริงใจ แล้วก็บริสุทธิ์มากๆเลยค่ะ น่ารักทุกคน คุณหมอจะแก้ไขปัญหาผิวหน้าค่ะ ตรงจุดมากๆ ก็คือแก้ไขปัญหาเฉพาะใบหน้าของบุคคลเลยอะค่ะ อย่างเราเป็นสิวตรงไหนอะไรเงี้ยค่ะ คุณหมอก็จะรักษาในจุดนั้นเพื่อให้มันเห็นผล ดูแลเราแบบแนะนำเราให้ตรงจุดอะค่ะ แต่จะไม่มีขายคอร์สว่าให้เอาอันนี้ไปนะ ให้เอาอันนั้นไปนะอะไรเงี้ยค่ะ เราเป็นคนตัดสินใจเองจะไม่มีการยัดเยียดอะไรเลย อันนี้คือประทับใจมาก เห็นผลทันทีในครั้งแรกที่กดสิวเลย สิวหายไม่ทิ้งรอย แล้วก็ไม่กลับมาเป็นซ้ำ กดออกหมด ไม่มีการเลี้ยงไข้หรือให้ยาเพื่อให้เรากลับมารักษาซ้ำอย่างเงี้ยค่ะ คนที่มีปัญหาสิว ปัญหาริ้วรอย ลองเข้ามาใช้บริการที่นี่ เพราะว่าหนึ่งเลยเห็นผลจริงๆ ไม่มีหลอกลวงพนักงานทุกคน แล้วก็พี่ๆทุกคนให้บริการด้วยความจริงใจ อยากจะฝากที่นี่ให้กับทุกๆคนได้มาใช้บริการด้วยค่ะ ดีจริงๆนะ <laughs>